สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ พยายามกลับครับผม ใส่ไว้แล้ว ไม้ก็หายากครับผม ตรงหน้าหมองเก่าที่มาใส่แต่ที่แรกพุ่นละครับ รู้ว่าสิมีโตมีแต้มบ่มัน แห้งมันแรงแล้วครับผม อันนี้ก็ แรงแรกก็บ่มีหยังครับผม ไปครับ ไม้ก็หายากครับผมหนูก็เริ่มอึดแล้วล่ะ นี่ครับ บ่เข้า มีห้อยอยู่ครับแต่ว่ามันหัง จักจังได หนูก็ได้ ไม้ แต่ก่อนนี่มันเป็นน้ำครับผมมันแห้งเลย แล้ว มีห้อยมีหยังอยู่ บ่รู้ว่าจะมีโตมีแต้มบ่ เดี๋ยวบ่เข้าครับผม ขอเก็บกันครับ โตมีแต้มให้พี่น้องสิเบิ่งบ่น้อมื้อนี้น้อ บ่แห้วบ่น้อครับ บ่เข้าพี่น้อง โอ้ ห้อยหนูน่ะมีอยู่ครับ ไปครับ เป็นดอนปลาผือปลากกหน่อยเดียวนึงครับ มาเห็นกับมีห้อย เลยมาใส่ ก็บ่เข้าครับผมมึงในห้อยขวยมันพุ่น มีโตมีเตี้ยมให้พี่น้องเบิ่งบ่น้อมื้อนี้น้อครับ เป็นดอนน้อยๆครับผม มาแล้วพี่น้อง บักใหญ่เลยครับตัวนี้ อ๋อ มาแล้วมาแล้ว บ่แห้วแล้วครับ อู้ ใหญ่ครับใหญ่ เฮ้ย มีตัวเดียวนี่บ่พี่น้อง <coughs> ครับผม แต้มสวยขนาดครับ เป็นดอนหน่อยๆนึงครับ นี่แม่นหนูตัวเดียวนี่ก็บ่จัก เก็บครับผม ใส่แล้วพี่น้องอีกลังนึงใส่ไว้นี่นะครับ กับหายพี่น้อง ดึงเข้าไปในพุ่นครับ อยู่บ่ โอ้ย บ่อยู่พี่น้อง เห็นบ่ อ้ายพลาดแล้ว สองหลังนี่ก็บ่เข้าครับผม จะหมายเก่าครับผมเพิ่นใส่ไว้ โอ้ หนูหน่อยครับผม แต้มสอง หมายเก่าเพิ่นครับ ตัวนี้น้อยหนึ่ง ไปครับผม ยังเหลือหนูใหญ่อยู่ โอ้ ลึกครับ ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ อ้าว่ามันมันสิบ่ยัง ยังให้ได้ เก็บตกอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้หมานแล้วครับหมานแล้ว แต้มสามครับผม ว่ามันสิเบิดแล้วครับผม บ่รู้บ่คิดว่าสิมีเหลือใหญ่ปานนี้ครับ ไปครับหมานอยู่ครับ นี่พี่น้อง นี่ไม้หนึ่ง นี่ไม้สองครับ นี่พวกเขาครับผม เบิดแล้วครับไม้ทงหน้า บานที่ขึ้นไปหันครับผม เป็นน้องสะครับเป็นคือสะเป็นปลาปือนี่แหละครับ มันหายากครับผมช่วงนี้ ตัวมันใหญ่ขึ้นไปใส่ ใหญ่ขึ้นป่ามันบ่ ขึ้นไปเบิ่งครับผมน้ำกัน มันบ่มีทางหรอกครับแต่ว่า เป็นร่องรอยคือมัน หากินเนี่ยครับผมก็เลย ใส่ไว้ซื่อๆครับผม ลองลองเบิ่งครับ สิมีโตบ่ บ่เข้าครับผม นะครับเป็นทางเหมือนคือมันยางมัน เที่ยวอยู่ครับผม นี่ครับเป็นปลาผือ ปลาปกครับ ครับหลังหนึ่งใส่ไว้นี่ แก่ไม้ออกครับผม เพื่อมาใส่รอบหน้ามันบ่หลงครับ กับหายพี่น้อง ใส่ไปหั่นครับ นี่พี่น้อง โอ้ตัวน้อยครับ บ่ใหญ่ครับผม หนูน้อยครับ หนูน้อยมาติดก่อนครับผม เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ ออกมานี่ครับผม หก หญ้ามันหนาครับ ใช้ไว้แบกไว้ โอ้ยพี่พี่น้องห้อยมัน นี่ครับ ห้อยมันกินขึ้นมาเทิงพี่ครับ ผมผัดไปใส่แต่อยู่นี่ มีบ่มีบ่ อู้ พี่น้อง ดำปึ๊ดครับดำปึ๊ด ดังเลี้ยวบานนี่ อืมห่างกันเลยครับ หลังหนึ่งอยู่ฝั่งนั่น อืม ผมว่าแล้วหนูมันต้องลงมาหนี มันทอน แห้งครับผม อืม โอ้พี่ครับห้อยมันกิน เอาเอา บ่ตายพี่น้อง เดี๋ยวมันมันกัดมือผม ขอเก็บกันครับ โอ้พี่น้อง ใหญ่ครับใหญ่ บ่ตายครับเกือบไม่มันกัดครับผมเพราะว่ามันตายแล้ว โอ้หิวขึ้นมารถอ้าปากงาบๆอยู่ แต้มซีครับผม เก็บตก ขี่เก่าเพิ่นครับ ว้า สองโลแล้วครับผมว่า อืม มาแล้วพี่น้อง ว่ามันเหลืออยู่หลังเดียวครับผม ไปเลยพี่น้อง มาใส่หมู่ว่านนี่ก็ค่ำครับผมมืด พี่น้องพี่น้อง ติดครับติดพอตายพอตาย อืม เดี๋ยวขอเก็บเพิ่งครับผม สรุปผลงานให้เบิ่งครับผม ไม้ทุ่งหน้าห่างครับ บ่คิดว่าสียั่งครับผม หกแต้มครับ หกครับผม บ้า บ่คิดว่าสียั่งใหญ่ปานนี้ครับ หมดแล้ว ว่ามันแมวครับ ครับผม เบื้องหางเลยครับ สามครับผม หกแต้มหมานอยู่ครับ ไม้เก่าเขา ขี่เก่าเขาเขาใส่ไว้ บ่คิดว่าหนูสีย่างครับผมใส่มันหาไม้ยากใส่ร่องใส่ถิ่มไว้เลยครับผม ว่ากันหมานอยู่ครับ หกแต้มใหญ่ๆใหญ่สามครับผม ไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจครับผม คนบ้านนอกครับ